ค่ะและตอนนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินและคณะได้เดินทางมาถึงแล้วขอเสียงปรบ
และตอนนี้นะคะที่เราได้ชมภาพบรรยากาศกันอยู่ค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ท่านก็ได้มีการไปพบปะพูดคุยกับชาวบ้านอำเภอเกาะสมุยที่มาต้อนรับกันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ความพิเศษของงานนี้ค่ะก็คือถ้าเราสังเกตได้นะคะ เก้าอี้บริเวณด้านหน้าค่ะจะถูกจัดเตรียม
ต้องขยับออกตรงนี้ครับ
ค่ะ กราบเรียนพนะ กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินและคณะนะคะ อัจฉริยะพิชรัตน์ค่ะหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไปเทศบาลนครเกาะสมุยนะคะมอบหมายจากสำนักงานเจ้าท่านะคะค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายเพชรชัยช่วยอธิบดีกรมเจ้าท่าครับ ขออนุญาตครับท่าน
เพื่อทำหน้าที่พิธีกรในการที่ท่านลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างท่าเทียบเรือสำราญขนาดใหญ่
ครับ ในอ่า ครับ
Cruise Terminal ค่ะ
ในส่วนในส่วนแรกครับอ่าก็จะเป็นครับผม
และสำหรับตอนนี้นะคะท่านก็ได้มาพบกับกับพบปะกับหัวหน้าส่วนราชการค่ะกับท่านอธิบดีกรมเจ้าท่านะคะซึ่งท่านก็จะให้การนำเสนอข้อมูลโครงการก่อสร้างท่าเทียบเรือสำราญขนาดใหญ่นะคะก็คือนายกฤษเพชรชัยช่วยค่ะ
งานในภารกิจของกรมเจ้าท่าครับกรมเจ้าท่ามีหน้าที่หลักๆในการพัฒนาระบบการขนส่งทางน้ำครับซึ่งมีหน้าที่ในด้านของโครงสร้างพื้นฐานทางน้ำครับ บำรุงรักษาซ่อมแซมท่าเทียบเรือเขื่อนป้องกันน้ำเซาะชายฝั่งครับตลอดจนการขุดลอกนะครับขุดลอกทั้งร่องน้ำชายฝั่งร่องน้ำเศรษฐกิจของประเทศครับนอกจากนั้นก็กรมเจ้าท่ามีหน้าที่เป็นหน่วยกำกับด้านความปลอดภัยมาตรฐานความปลอดภัยเรือท่าเรือและก็คนประจำเรือครับตลอดจนมีหน้าที่ในการส่งเสริมด้านการพาณิชยนาวีครับ หน้าที่ของกรมเจ้าท่าในภารกิจก็จะมีในส่วนของท่าเรือต่างๆครับท่าเรือชายฝั่งครับทั้งในส่วนของท่าเรือลำน้ำท่าเรือชายฝั่งทะเลท่าเรือเดินระหว่างประเทศครับก็ประมาณสองร้อยกว่าที่ครับร่องน้ำต่างๆครับร่องน้ำเศรษฐกิจก็จะมีร่องน้ำที่สำคัญคือตัวร่องน้ำสงขลาร่องน้ำปัตตานีร่องน้ำบ้านดอนสุราษฎร์ต่างๆบางปะกงครับอันนี้ก็จะเป็นร่องน้ำใช้ในการขนส่งสินค้าครับก็จะดูแลกำกับกองเรือครับผู้ทำการในเรือครับสำหรับ ตรงนี้นำเรียนท่านครับว่าจะเป็นโครงการที่เคยทำในอดีตในโครงสร้างพื้นฐานท่าเรือน้ำลึกต่างๆของประเทศไทยครับได้ตั้งแต่ด้านทางข้างบนทางเหนือก็จะมีท่าเรือเชียงแสนครับท่านอันนี้ของการท่าเรือดั้งเดิมเลยคือท่าเรือคลองเตยหรือท่าเรือกรุงเทพครับและก็ท่าเรือแหลมฉบังที่ชลบุรีในส่วนภูมิภาคครับกรมเจ้าท่าเองเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกภูเก็ตท่าเรือน้ำลึกสงขลาครับอันนี้ก็กรมธนารักษ์ก็ให้สัมปทานเอกชนในการเข้าบริหารกรมเจ้าท่าสร้างท่าเรือระนองครับมติครม.สมัยนั้นก็ให้การท่าเรือแห่งประเทศไทยเป็นผู้บริหารครับส่วนท่าเรือมาบตาพุธเป็นท่าเรือที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมปิโตรเคมีครับอันนี้ก็อยู่ภายใต้การกำกับของกระทรวงอุตสาหกรรมครับอันนี้เป็นภาพรวม โครงการของท่าเรือทั้งหมดในประเทศไทยครับ ครับในส่วนของบอร์ดที่สองครับเป็นส่วนของโครงการต่างๆในจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับซึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองครับก็เป็นศูนย์กลางการคมนาคมชายฝั่งครับเรือจากในแม่น้ำเจ้าพระยาป่าสักครับก็จะขนลำเลียงสินค้าครับมาขึ้นที่ท่าเรือ บริเวณบ้านดอนครับก็จะมีทั้งผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมต่างๆแร่ครับตู้คอนเทนเนอร์ครับและก็ กรมเองในปีหกเจ็ดก็จะมีโครงการขุดลอกครับร่องน้ำบ้านดอนครับงบประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดล้านบาทเศษครับเพื่อบำรุงรักษาร่องให้ได้ระดับประมาณหกเมตรครับนอกจากนั้นตัวเฟอร์รี่ครับที่วิ่งระหว่างสมุยกับดอนสักครับก็จะมีท่าของราชาเฟอร์รี่ท่าของซีทานและก็ท่าดอนสักอันนี้เป็นท่าของกรมเจ้าท่าสร้างครับก็จะมีงบประมาณซ่อมแซมบำรุงรักษาดำเนินการอยู่ครับในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับท่านครับ ครับตัวของ cruise terminal หรือว่าท่าเรือสำราญขนาดใหญ่ก็เดี๋ยวจะอยู่ในบอร์ดถัดไปครับท่านอันนี้เป็นส่วนที่ ต้องเรียนท่านนายกรัฐมนตรีครับว่าเรือ cruise ที่เข้ามาในสมุยนะครับโดยเฉลี่ยปีหนึ่งก็ประมาณหกสิบเที่ยวลำเรือครับตอนนี้ที่เข้ามาก็จะจอดทอดสมออยู่หน้าทอนห่างออกไปสองไมล์ทะเลประมาณสามกิโลเมตรครับและผู้โดยสารต้องนั่งเรือ tender boat เรือพี่เลี้ยงจากเรือใหญ่ครับมาขึ้นฝั่งกรมเจ้าท่าเองก็กำลังดำเนินการก่อสร้างท่าเรือรับเรือ tender boat อยู่ในงบประมาณปีหกเจ็ดครับดำเนินการก่อสร้างไปเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วจะแล้วเสร็จปลายปีนี้อันนี้เป็นส่วนที่ รับในเรื่องของนักท่องเที่ยวในปัจจุบัน
ตรงนี้ไม่น่าเรือใหญ่
ครับ รับเรือใหญ่เป็นโครงการในอนาคตครับท่านโครงการต่อมาครับอันนี้เป็นสถิติผู้โดยสารครับท่านก่อนโควิดก็แสดงถึงเที่ยวลำเรือครับประมาณแสนกว่าแสนกว่าพอโควิดก็ลดลงลดลงถึงขนาดไม่มีปีหกสี่ครับปีหกห้ามีสามลำ สี่พัน กว่าคนครับ
อันนี้คือพีคหรือเปล่าอันนี้คือสูงสุดป่ะประมาณว่าประมาณใช่ไหม
ปีปี ที่พีคครับปีปีที่พีคประมาณปีหกศูนย์หกหนึ่งครับ
อันนี้ไตรมาสหนึ่งไตรมาสเดียวก็
นี่ไตรมาสเดียวขึ้นมาตรงนี้แล้วครับท่านครับ
อืม
นะครับ
ใช่ไหมครับถ้าเกิดคูณขึ้นไปก็ประมาณเนี่ยอย่างน้อยประมาณร้อยหนึ่งแน่ๆน่าจะเป็น
ครับ ครับ
new high ได้ เรื่อง new high ได้ใช่ไหมครับ
ครับอันนี้เป็นโครงการศึกษาพัฒนาท่าเรือสำราญหรือ Cruise Terminal ครับ กรมเจ้าท่าเองก็ได้ศึกษาพื้นที่ที่เหมาะสมที่จะ พัฒนาท่าเรือโดยสารขนาดใหญ่ครับหรือเรียกว่า Cruise Terminal ครับซึ่งการศึกษาก็เห็นพื้นที่ที่เหมาะสมก็คือบริเวณแหลมหินคมที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับท่านก็ได้ ศึกษาว่าตรงนี้เองระดับน้ำก็ลึกครับและก็มีแนวกำบังขึ้นลมครับตัวโครงการครับก็จะมีอยู่สองส่วนครับส่วนของอาคารลานจอดรถต่างๆก็จะต้องอยู่ในพื้นที่หลังท่าครับตัวนี้ก็จะขอ ใช้ประโยชน์พื้นที่ป่าไม้ประมาณเก้าไร่ครับถนนก็ต้องเวนคืนที่เอกชนประมาณห้าไร่ครับและก็ทำสะพานขึงข้ามครับบริเวณตรงนี้เนื่องจากเป็นแนวปะการังเลยต้องมีการทำเป็นสะพานข้ามแนวปะการังครับและก็ออกแบบตัวท่าเทียบเรือครับสามารถรับเรือโดยสารขนาดใหญ่ได้ประมาณสามร้อยเมตรครับจำนวนสองลำมาตรฐานนี้ก็เป็นไปเหมือนที่สิงคโปร์เหมือนที่ฮ่องกงครับถ้า Cruise Terminal ของสิงคโปร์หรือฮ่องกงก็รับได้สองลำครับและก็เพื่อใช้ประโยชน์ท่าเทียบเรือให้เต็มศักยภาพสำหรับเมืองท่องเที่ยวอย่างสมุยครับก็จะพัฒนาได้เป็นที่มารีน่าย่อมๆสำหรับจอดเรือยอชหรือว่าเรือเฟอร์รี่ที่จะเข้าเทียบต่ออันนี้ก็จะเป็นส่วนขยายเพื่อเติมเต็มโครงการครับอันนี้เป็น ภาพของการศึกษาพื้นที่ที่จะสร้างครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวสะพานขึงครับท่านและก็เป็นตัวลักษณะอาคารผู้โดยสารครับครับ ครับ
ผมถามนิดนึงครับเนี่ยอย่างเนี้ย เอ่อถ้าเกิดมีตรงนี้ต้องมีดิวตี้ฟรีด้วยป่ะ ก็ธรรมดาที่เมืองนอกมีดิวตี้ฟรีด้วยไง
ครับในในการเติมเต็มเรื่องของการท่องเที่ยวครับ
ใช่ไหมครับ ยังไงฝากท่านทวนคำถามนิดนึงนะผมไม่มีไมค์ว่าผมถามบอกว่าต้องมีดิวตี้ฟรีไหม
ครับ ครับท่านนายกท่านมีคำถามว่าหลังจากโครงการเรื่องของท่าเรือเกิดแล้วในส่วนของการเติมเต็มอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวน่าจะต้องมีการเปิดเป็นดิวตี้ฟรีเนื่องจากว่านักท่องเที่ยวเองก็มาขึ้นเรือแล้วก็เที่ยวสมุยเสร็จก็จะได้มีการช้อปปิ้งครับ
จะได้จะได้มีสินค้าพื้นเมือง
ครับ
มาขายด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างจะได้ช่วยทำให้ ใช่ไหมครับสินค้าพื้นเมืองไปมีชุมชนที่มันมีรายได้
เศรษฐกิจครับ ลูกความมีรายได้
ขอขอความเห็นท่านสสนิดหนึ่งได้ไหมท่านสสมีความเห็นยังไงบ้างถ้าเกิดจะสร้างแล้วคิดคิดว่าดีไหมครับ
แต่แต่ ก็คือ คือคือ คือผมว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับเป็นตัวเรื่องของโครงการที่ว่ายั่งยืน
ครับ
เป็นการพัฒนาของอำเภอเกาะสมุยด้วยนะครับคือบางทีที่ท่านนายกว่าเนี่ยดุตี้ฟรีเนี่ยเป็นเป็นเรื่องของการเพิ่มรายได้
ครับ
เพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในอำเภอเกาะสมุยด้วยนะครับครับเป็นโครงการที่ว่า เป็นความหวังของพี่น้อง
ท่านพูดเลยท่านพูดเลย
ครับ ครับ
ได้เลยได้เลย
สวัสดีครับคือโครงการนี้ต้องถือว่าเป็นวิสัยทัศน์นะครับต้องยอมรับว่าเป็นวิสัยทัศน์ของท่านนายกโดยตรงครับท่านนายกได้เรียกผมไปปรึกษาหารือนะครับว่าท่านนายกมีแนวคิดอย่างนี้ผมก็ผมก็ตอบรับท่านนายกว่าเป็นโครงการที่ดีสำหรับเมืองสมุยครับพี่น้องสมุยผู้ประกอบการสมุยหวังโครงการนี้มานานแล้วนะครับหวังโครงการนี้มานานแล้วโครงการนี้เชื่อว่าเป็นโครงการที่สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในอำเภอเกาะสมุยไม่ว่าจะเป็นภาคของการเกษตรหรือภาคของการท่องเที่ยวเนี่ยถือเป็นสิ่งที่ดีต้องบอกว่าพี่น้องชาวสมุยเป็นกำลังใจสนับสนุนนะครับขอเป็นกำลังใจครับขอบคุณมากครับท่านนายกครับ
ครับแล้วก็ ถ้าเกิดดูจากตัวเลขของเรือสำราญที่เข้ามาเนี่ยนะครับเมื่อตอนที่สถิติสูงสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ย ประมาณ เจ็ดสิบสี่ ลำใช่ไหมครับ ปีนี้ไตรมาสแรกไตรมาสเดียวเนี่ยก็ครึ่งหนึ่งละใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วปีนี้น่าจะเป็นปีที่มีสถิติสูงสุด นะครับแล้วก็พี่พี่น้องชาวสมุย อยากให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช่ไหมครับคือไม่ได้ไม่ได้ติดอะไรเรื่องของการที่ทำให้ทำลาย ธรรมชาติหรืออะไรไม่มีใช่ไหมครับใช่ไหมท่านบอกหน่อยแล้วกันว่า
ครับคือต้องยอมรับว่าผู้นำท้องถิ่นท้องที่ที่นี่รวมถึงผู้ประกอบการที่นี่นะครับคือมีความต้องการครับมีความต้องการงบประมาณสนับสนุนอยากท่านผู้บริหารท่านนายกนะครับพูดเลยว่าเป็นการกระจายรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนและสิ่งสำคัญคือสมุยนั้นต้องถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวนานาชาติที่ท่องเที่ยวนานาชาติให้การยอมรับครั้งนี้ถือว่าเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับการท่องเที่ยวของเมืองสมุยครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ตัว ตัวขั้นตอนต่อไปเป็นรายละเอียดโครงการครับท่านเป็นลักษณะของการดำเนินโครงการในรูปแบบของ พี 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 ครับที่ได้ศึกษาไว้เงินลงทุนทั้งโครงการ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านแบ่งเป็นสองส่วนครับเป็นการลงทุนโครงสร้างนะครับ หกพันสี่ร้อยสิบห้า ล้านและก็ระยะหลังจากสร้างเสร็จครับ สามสิบ ปีมีค่าบำรุงรักษาและค่าบริหารดำเนินงานทั้งสิ้น ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ล้านครับอันนี้เป็นตัวของโครงการ พี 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 ครับในขั้นต่อไปเป็นกรอบของการดำเนินงานครับ
จากจากการวิเคราะห์ดูเงินลงทุนแล้วคิดว่ามีคนมาสนใจไหมท่าน
ครับ ในในการทำการศึกษามีสายเรือต่างประเทศก็ให้ความสนใจที่จะเข้ามาดูในเรื่องของร่วมลงทุนของโครงการเรือครูซที่สมุยครับ
ท่านท่านท่านปลัดท่านปลัดท่านปลัดถึง
พี่ตุ๋ม
ท่านปลัดจตุพร
อย่างนี้ปตทอย่างถามถาม ที่ที่ก็ได้อย่างเนี้ยโครงการเนี้ย ปตทมีสิทธิ์สนใจไหมมีมีทางทำได้ไหมหรือถ้าเกิดถ้าเกิดมีมีมีสิทธิ์ลงทุนได้
ครับ ในในการศึกษานอกจากนั้นเองทาง บางกอกแอร์เวย์ก็ให้ความสนใจที่จะเอาเรือกับเครื่องบินเชื่อมกันนะครับท่านครับครับครับตอนนี้กรมเจ้าท่าเองก็ได้ศึกษาเสร็จแล้วครับอยู่ในขั้นตอนที่จะสรุปนำเสนอขอความเห็นชอบกระทรวงและก็นำเสนอเข้าบอร์ด พี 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 ของสครก่อนนำเสนอเข้าครม.และก็จัดหาผู้ร่วมทุน พี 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 ในลำดับต่อไปครับ
เรามีเรามีเป้าหมายในการเข้าครม.เมื่อไหร่ครับ
เป้าหมายครม.เนี่ยครับน่าจะอยู่ช่วงปลายปลายหกเจ็ดหรือต้นหกแปดนี้ครับท่านครับ
อย่างนั้นเรา set target ได้ไหมว่าเราพยายามเอาเอาเข้าครม.ให้ได้ก่อนสิ้นปีนี้
ครับ
เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้ชาวสุราษฎร์ ท่านรสไหมครับ ท่านรสดีไหม
ให้
พยายามพยายามมาเข้า
ดีนี่ถือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ใน
พยายามมาเข้าให้ให้กับ
ครับครับครับ
ชาวสุราษฎร์แล้วกัน
ครับครับขอบคุณมากครับท่านนี้ท่านนายก นายก
ครับผมท่านนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุยนะครับครับผมขอเรียนว่าโครงการนี้นะครับ
ครับ
เป็นที่น่าสนใจใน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 ระดับหนึ่งแล้วแต่สิ่งสำคัญนะครับน่าที่ที่เรียนท่านเจ้าตาไว้เมื่อกี้ว่ามารีนาด้วยนะครับ
ครับ
มารีนา
อ่าเดี๋ยวผมก็มี
นัก นักต้องผู้ลงทุนเคยมาหาผมท่านครับ
ว่าโครงการ
ครับ ท่าน ครับมีผู้ลงทุนเคยมาหาผมนะครับเขาบอกว่าเขามีมารีนาที่สิงคโปร์มีมารีนาที่กัมพูชามีมารีนาที่ฮ่องกง
เข้าใจ
ทำไมไม่มีมารีนาที่สมุย วันนี้ถ้าท่านมาแล้ว เพียงแค่ท่านเอ่ยให้หน่วยงานให้ความสะดวกซึ่งมีการศึกษาแล้วไม่ว่าจะเป็นแหลมไม้แก่นไม่ว่าจะเป็น บริเวณนี้นะครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดเยอะขึ้นมากกว่านี้อีก
ครับครับ
ให้เขา present ให้จบก่อนนิดนึง
ครับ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 ขอบคุณมากครับท่านนะครับ
ครับตามตามตามไทม์ไลน์ก็จะนำเข้าครม.ประมาณปลายปีนะครับและ
ไม่เอาปริมาณแล้วเอาเป็นเอาเป็นเอาเป็นเค
เป็นปลายปี
พี ไอ แล้วกัน
เคพี ไอ ครับผมครับ
พวกท่านทำงานให้ทันเวลาแล้วเอาเข้าครม.ทันก่อนปลายปีแล้วกันจะได้
เคพีไอ
ครับ
ประกาศเป็นของขวัญปีใหม่ให้ชาวสุราษฎร์ครับ
รับปฏิบัติครับท่านครับ
นะครับ ท่านรัฐมนตรีช่วยพระนครก็อยู่ใน
รับดำเนินการค่ะ
โอเคครับโอเค
ครับเพราะ
เอาไหนไหนเมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้ท่านท่านอุตส่าห์เกริ่นมาแล้วว่าอยากให้มีเรื่องของมารีนาด้วยใช่ไหมซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็น่าจะทำได้ถูกไหมตรงมันผมว่ามันก็มีเพราะว่า แถวๆนี้ก็มีเกาะหลายๆเกาะซึ่งเหมาะสำหรับให้นักท่องเที่ยวมาเหมือนกับที่ภูเก็ตที่ไปซีมิลันใช่ไหมครับแล้วผมอยากจะแถมด้วยจริงๆแล้วไม่ใช่ทำแค่มารีนาที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับอยากให้ทำเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ ครับ
Seaplane Terminal ด้วยคือเป็นคือเป็น ซีคือเป็นเครื่องบินน้ำที่สามารถบินมาลงได้ มาจากสมุยมาจากเกาะเต่ามาจากเกาะแถวๆนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็จะสอดรับกันไปได้ เวลาคนมาก็นั่งเครื่องบินไปมาได้ ผมว่ามันดีหมดมันครบวงจรหมดใช่ไหมครับไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่เรือสำราญอย่างเดียวนะครับไม่ใช่แค่ marina อย่างเดียวแล้วก็มี seaplane terminal ด้วยไหนๆทำแล้วเพราะว่าเกาะภูเก็ตก็ถือว่าเป็น เกาะ top ยี่สิบ ของโลกอยู่แล้ว ชาวโลกรู้จักอยู่แล้วนะครับประมาณที่นี่ก็นอกจากนี้ก็อยากจะยกระดับของเกาะสมุยให้เป็นระดับโลกจริงๆให้เข้าไปถึง top สิบให้ได้ จริงๆ เค พี ไอ ของกระทรวงท่องเที่ยวคือต้องให้เป็นเกาะสมุยเป็น top สิบ เกาะของโลกด้วยนะไม่ใช่ลงทุนเป็นลงทุนเป็นหลายหมื่นล้านแล้วทำไม่ได้นะถ้าต้องทำให้ได้ด้วยนะนี่ผู้หญิงคนนี้ตัวตัวเล็กแต่เก่งนะครับนี่มันกล้องมองไม่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับหลังจากได้ผู้ร่วม พี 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 แล้วคาดว่าต้องดำเนินการก่อสร้างประมาณสี่ปีครับก็จะแล้วเสร็จโครงการประมาณปีเจ็ดสองครับครับเสร็จสิ้นการบรรยายครับท่านนายกครับ
แต่ถ้าเกิดทำเป็น phasing ได้ถ้าเกิดทำเป็น phasing ได้ถ้าเกิด seaplane เสร็จได้เครื่องบินน้ำเสร็จได้ก่อนหรือว่า marina จะเสร็จก่อนก็ได้ก็ได้ค่อยๆทำไปก็ได้ ทีนี้ต้องต้องมานั่งดูพื้นที่ว่ามันมันมีเพียงพอสำหรับทำตรงนี้หรือเปล่า หรือเราทำ พี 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 ต้องทำ พี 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 แยกหรือเปล่าใช่ไหมเพราะเพราะเพราะ marina กับ skill set อาจจะคนละแบบกันใช่ไหมฮะอาจจะต้องทำแยก ไม่พอทราบใช่ไหมนะครับยังไงฝากฝากฝากดูให้ด้วยแล้วกันว่ามันจะมี สามสามตัวอยู่ในตัวเดียวกันก็คือว่าก็จะมีทั้งทั้ง เรือสำราญ มีทั้ง seaplane มี marina ด้วย
ยอสและก็ seaplane ครับ
นะครับ เพราะถ้าเกิดทำได้สามครบสามพันก็เรื่องของการท่องเที่ยวอาจจะมีโรงแรมได้ด้วยอะไรได้ด้วยก็ก็ก็จะดีด้วยก็ที่ท่านพูดถึงเมื่อกี้เรื่องเรื่องเรื่องของ marina ถ้ามี marina ส่วนมากถ้าไปดูที่ภูเก็ตก็จะมีโรงแรมสักห้าสิบห้องถึงร้อยห้องอยู่ที่นั่นด้วยอยู่แล้วนะครับก็ทำให้ทำให้ ทุกอย่างดีขึ้นนะครับ
ครับ เชิญเชิญท่านดูพื้นที่ครับ ขอขอเชิญท่านนายกดูดูพื้นที่ครับแต่ด้านนี้ครับท่านครับขอขอพื้นขอ
ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โทษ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  เองนะครับที่ mark ไว้ครับ ตรงปลายท่าเทียบเรือเองครับที่เป็นอาคารที่พักผู้โดยสารกับเรือเทียบครับก็จะอยู่ที่เรือสีขาว ระยะจากแนวชายฝั่งออกไป สี่ร้อยห้าสิบ เมตรครับ รองรับเรือโดยสารขนาดใหญ่ได้จำนวนสองลำครับ
ค่ะสวยไหมคะ
ผมผมผมว่าเรื่องนี้สำคัญ ต้องต้องยังไงก่อนที่จะทำเนี่ยต้องรับฟังความคิดเห็นของประชาชนด้วย นะครับเพราะว่าทิวทัศน์ที่นี่ก็สวย ใช่ไหมครับเราเรามาที่เราก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของ นายกนะ
ตอนนี้นะคะท่านนายกก็ได้มีการพูดคุยนะคะ
พูดเรื่องการรับฟังความคิดเห็นก็น่าจะต้องให้ กันนะครับส่วนมากจะตั้งประเด็นเรื่องปะการังปะการังเนี่ยก็ต้องมามาดูว่าปะการังเทียมไอ้ปะการังตายปะการังที่เสื่อมไปแล้ว ที่อื่นก็สร้างปะการังได้ทำปะการังใหม่ได้ทำความเข้าใจครับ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 เดี๋ยวจะอยู่หน้าที่ที่พวกผมจะทำความเข้าใจกับประชาชนครับครับครับ
โอเคครับ
มาครบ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 เชิญเลยค่ะท่าน
ใครสสก่อนสสก่อนสส
อ่าเชิญเชิญสสอ่าพื้นที่
สสพื้นที่ก่อนค่ะ ท่านนายกท่านสสพื้นที่ ให้เลยค่ะให้ถ่ายรูปกับสส
และตอนนี้นะคะท่านก็กำลังถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันอยู่นะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมได้รับชมกันไปค่ะ ก็เป็นภาพที่ท่านได้ลงบันไดไปนะคะ เพื่อที่ไปรับชมนะคะไปดูสถานที่จริงในการก่อสร้างค่ะ ต้องบอกว่าการก่อสร้างจะมีทั้งพื้นที่บนชายฝั่ง และก็นอกชายฝั่ง ที่ท่านลงไปตรวจสอบเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นในส่วนของนอกชายฝั่งค่ะ ซึ่งก็จะมีการสร้างเป็นท่าเรือทั้งท่าเรือเฟอร์รี่ ท่าเรือยอชนะคะ รวมไปถึงอาคารผู้โดยสารนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าการที่ท่านได้ลงพื้นที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการสร้างความหวังให้กับภาคการท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้เป็นอย่างดีค่ะ เหมือนที่ท่าน อธิบดีกรมเจ้าท่าได้บอกว่าอาจจะมีการนำเสนอเข้าคอรมอในช่วงปลายปีนะคะ แต่ท่านบอกว่าอาจจะไม่ต้องรอถึงขนาดนั้นนะคะ เพื่อที่จะมอบให้เป็นของขวัญกับชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศในการถ่ายภาพร่วมกับส่วนราชการต่างๆนะคะ บรรยากาศตอนนี้ค่อนข้างคึกคักค่ะ อากาศก็กำลังดีนะคะ ไม่ได้ร้อนมาก ตอนนี้ค่ะต้องเรียนคุณผู้ชมนะคะว่าการเข้าเทียบท่าของเรือสำราญที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ช่วงต่อจากนี้ไปค่ะ วันที่ เจ็ด เมษายนนะคะ ก็จะมีเข้ามาหนึ่งลำนะคะ หลังจากนั้นนะคะะวันนี้นะคะ และหลังจากนั้นค่ะ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็จะมีเข้ามาเทียบท่ารวมไปถึงต่อจากนั้นค่ะ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะมีเข้ามาเทียบท่าอีกเช่นเดียวกันค่ะ ถือได้ว่าตอนนี้นะคะ การท่องเที่ยวของเกาะสมุยกำลังบูมกันเลยค่ะ โดยเฉพาะการเข้ามาเที่ยวของนักท่องเที่ยวโดยเรือสำราญค่ะ ถ้าเรามีการพัฒนาท่าเทียบเรือที่สามารถ รองรับเรือสำราญขนาดใหญ่ได้ก็จะช่วยเพิ่มการตัดสินใจให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวบนเกาะสมุยกันเพิ่มมากขึ้นนะคะ แสดงให้เห็นว่า ค่ะ
ว่าสมุย
นี้นะคะจากสถิติที่เหมือนที่ท่านอธิบดีกรมเจ้าท่าได้เรียนให้นายกทราบค่ะว่าได้มีการเข้ามาของเรือสำราญอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งเรือสำราญแต่ละลำค่ะถ้ารวมผู้โดยสารและลูกเรือแล้วนะคะนับเป็นพันคนเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีนะคะและอย่างที่บอกว่าตอนนี้นะคะเมื่อยังไม่มีท่าเทียบเรือค่ะเรือสำราญเหล่านี้ก็จะต้องมีการทอดสมอไว้บริเวณหาดหน้าทอนแล้วก็ใช้เรือลำเล็กในการที่จะขนส่งผู้โดยสารขึ้นมาเที่ยวบนเกาะสมุยอีกทอดหนึ่งค่ะผู้โดยสารหลายท่านอาจจะมีความกังวลค่ะในเรื่องของความปลอดภัยก็ดีหรือว่าความสะดวกก็ดีนะคะทำให้บางท่านอาจจะยังไม่ตัดสินใจลงมาเที่ยวที่เกาะสมุยซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าจากนี้ไปค่ะถือว่าเราน่าจะได้รับฟังข่าวดีกันนะคะถ้าโครงการเราเห็นในตอนนี้เลยนะคะและอย่างที่บอกไปในตอนต้นค่ะว่าความน่ารักของงานนี้นะคะก็คือพื้นที่ด้านหน้าค่ะถูกจัดเตรียมเอาไว้ให้พี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงเพื่อที่จะได้ให้โอกาสทุกคนสัมผัสใกล้ชิดกับนายกแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ชื่นมื่นกันเลยทีเดียวค่ะ อ่าต้องบอกคุณผู้ชมว่านี่เป็นภารกิจในจุดแรกของท่านนายกในวันนี้นะคะ ซึ่งท่านก็ได้รับฟังข้อมูลไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการติดตามโครงการก่อสร้างท่าเทียบเรือขนาดใหญ่ท่าเทียบเรือสำราญขนาดใหญ่นะคะซึ่งท่านก็บอกแบบนี้ค่ะอ่านะคะบรรยากาศสดชื่นสดใสค่ะท่านบอกว่าในการในการก่อสร้างโครงการนี้นะคะไม่เพียงแต่เรือสำราญเท่านั้นค่ะที่จะทำการก่อสร้างนะคะท่านยังมีความเห็นว่าควรจะทำเป็นมารีนาหรือทำเป็นสนามบินน้ำนะคะไว้รองรับเครื่องบินน้ำที่จะมาจากเกาะต่างๆแล้วก็จะมาเที่ยวยังเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรานั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะท่านก็ได้พบปะพี่น้องประชาชนกัน เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะและท่านก็ ตอนนี้ท่านก็กำลังจะ เดินทางนะคะ ต้องบอกว่าภารกิจของท่านวันนี้ค่อนข้างที่จะแน่นค่ะหลังจากที่เสร็จจากจุดนี้ไปค่ะท่านก็จะไปต่อยังสวนทุเรียนของนายชัยณรงค์ทองสุขนะคะและท่านก็จะไป ติดตามปัญหาขยะในอำเภอเกาะสมุยค่ะที่เตาเผาขยะอำเภอเกาะสมุยนั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็ยังเป็นบรรยากาศของการถ่ายภาพร่วมกันของท่านนายกกับประชาชนที่มาร่วมต้อนรับท่านในวันนี้นะคะ และวันนี้นะคะทางเพจของกรมประชาสัมพันธ์ค่ะก็จะมีการไลฟ์นะคะให้คุณผู้ชมได้ติดตามภารกิจของท่านนายกในช่วงบ่ายค่ะซึ่งก็จะเป็นในส่วนของการไปพบปะประชาชนนะคะเยี่ยมชมนิทรรศการสินค้าโอท็อปและประชุมหารือบูรณาการจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่สำนักงานเทศบาลนครเกาะสมุยค่ะ สำหรับบรรยากาศตอนนี้ที่แหลมหินคมนะคะ